สวัสดีครับ บทเรียนนี้จะเป็นเทคนิคการทำโปสเตอร์ด้วย Photoshop สำหรับบทเรียนนี้ผมอาจารย์ชาลีจาก myacademy.us จะทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราก็จะมาทำการตกแต่งภาพไปพร้อมๆกันเลยครับ บทเรียนนี้เราก็จะใช้ภาพของนายแบบท่านนี้มาทำการเรียนการสอนนะครับ เราจะสร้างโปสเตอร์สีดำจากภาพแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะใช้เครื่องมือ Quick Selection เพื่อมาทำการเลือกในส่วนที่เป็นนายแบบนะครับ เราจะไปใช้เครื่องมือ Quick Selection ด้านขวานี้ครับ คลิกเพื่อใช้เครื่องมือ Quick Selection นะครับ จากนั้นให้ทำการระบายในส่วนที่เป็นนายแบบครับ ส่วนที่เกินไปทางด้านขวานี้สามารถกดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ จากนั้นให้ระบายแบบนี้ครับ โปรแกรมก็จะกลับคืนมานะครับ หลังจากที่ทำการเลือกเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เมนูที่เรียกว่า Refine Edge คลิกที่ Refine Edge ด้านบนครับ เราจะได้กล่องเมนูแบบนี้ขึ้นมาทำการปรับนะครับ เราจะคลิกที่ส่วนที่เรียกว่า Smart Radius ตรงนี้นะครับ จากนั้นปรับขึ้นมาที่ 3 พิกเซลครับ หลังจากทำการปรับแล้วก็สามารถที่จะทำการระบายในส่วนที่เป็นเส้นผมอย่างนี้นะครับ เฉพาะขอบนอกที่เป็นเส้นผมแบบนี้ครับ เสร็จจากการระบายเส้นผมแล้วนะครับ เราจะสั่งออกเป็น Layer Mask ให้คลิกในส่วนนี้นะครับ แล้วเลือก New Layer with Mask อย่างนี้ครับ จากนั้นให้คลิกโอเค เราก็จะได้ layer ออกมาในลักษณะนี้นะครับ
Yes.
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการสร้างโปสเตอร์สีดำนะครับ เราจะใช้คำสั่งที่คีย์บอร์ดโดยการกด Ctrl N ครับ เมื่อกด Ctrl N ที่คีย์บอร์ดออกมาแล้วนะครับ เราจะได้กล่องเมนูแบบนี้ขึ้นมาปรับ ให้ตั้งชื่อใหม่ว่าโปสเตอร์นะครับ จากนั้นปรับส่วนนี้ให้เป็น inches นะครับ เลือกให้เป็น inches เนื่องจากว่าโปสจะเป็นนิ้วนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จะไม่เป็นพิกเซล สำหรับความกว้างและความสูงนั้นผมจะปรับไว้ที่ 12 นิ้วคูณ 16 นิ้วนะครับ ขนาดของโปสเตอร์นั้นสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะทำไว้ระดับนี้ ส่วนที่สำคัญก็คือ resolution เราจะปรับไว้ที่ 300 ซึ่งจะมีผลกับการพิมพ์ในภายหลังนะครับ resolution ที่สูงจะทำให้ภาพนั้นคมชัดนะครับ จากนั้นให้เลือก background color ตรงนี้ครับ ถ้าหากเวอร์ชันไหนที่เป็นสีดำก็ให้เลือกสีดำเลยนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้ผมใช้ Photoshop CC ซึ่งจะมี background แบบนี้นะครับ จากนั้นให้คลิกโอเคครับ เราก็จะได้ภาพสีขาวออกมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโปสเตอร์นี้เราอยากจะทำสีดำ ให้สังเกตสีดำด้านล่างมุมซ้ายนะครับ ถ้ากล่องสีนั้นเป็นสีดำอย่างนั้นแล้วเราสามารถใส่สีดำได้โดยใช้คำสั่งที่คีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่ม Alt ค้างไว้แล้วกด Delete ครับ เห็นว่าเราได้แผ่นโปสเตอร์สีดำแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการนำเอาภาพของนายแบบนั้นข้ามมาที่แผ่นโปสเตอร์สีดำนี้นะครับ เราจะเปิดให้เป็น 2 หน้าต่างแบบนี้นะครับ ไปที่ Windows ครับ แล้วเลือก Arrange แบบนี้นะครับ จากนั้นเลือกที่ 2 Up Vertical แบบนี้ครับ เห็นว่าโปรแกรมนั้นได้เปิด 2 หน้าต่างแบบนี้ให้เราทำงานนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็แค่ใช้เครื่องมือ Move นะครับ คลิกที่ layer นี้ให้ layer นี้ทำงานก่อนนะครับ จากนั้นคลิกแล้วลากข้ามไปเลยครับ หลังจากข้ามมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะปิด layer นี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการขยายภาพนี้นะครับ ให้ใช้เครื่องมือ Free Transform นะครับ กด Ctrl T ที่คีย์บอร์ด จากนั้นให้กด Shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะครับ ขยายภาพนี้ให้เต็มเลยครับ เราต้องการให้ภาพนี้เต็มโปสเตอร์นะครับ หลังจากขยายได้ที่แล้วให้จัดให้ภาพนั้นอยู่กึ่งกลางที่สุดนะครับ เมื่อพอใจกับตำแหน่งแล้วนะครับ ให้กดเครื่องหมายถูกด้านบนครับ เราก็จะได้ภาพออกมาในลักษณะนี้นะครับ
Yes.
คราวนี้เราจะมาปรับแสงกันนิดหน่อยนะครับ เราจะใช้คำสั่งจากที่คีย์บอร์ดอีกเหมือนเดิมครับ ให้กด Ctrl L ที่คีย์บอร์ด เราจะได้เครื่องมือที่เรียกว่า Levels เข้ามาปรับนะครับ สำหรับภาพขาวดำนี้เราจะปรับแสงด้านที่เป็นสีดำให้เข้มขึ้นอีกนิดหน่อยแบบนี้นะครับ ปรับได้ตามใจชอบนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ผมจะปรับไว้ในลักษณะนี้ครับ จากนั้นให้คลิกโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการปรับแต่งอีกนิดหน่อยด้วยการใช้แปรงนะครับ คลิกที่ Layer Mask ก่อนครับ ไปเลือกแปรงนะครับ ปรับขนาดของแปรงให้เหมาะสมนะครับ เราจะปรับทำความสะอาดตรงนี้นิดหน่อยนะครับ สามารถแต่งทรงผมได้นิดหน่อยแบบนี้ครับ กับส่วนที่เกินมานะครับ ถ้าพอใจกับผลงานแล้วก็คงสภาพไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าต้องการจะแต่งก็ใช้ Layer Mask ตัวนี้ทำการแต่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการแบ่งสัดส่วนของโปสเตอร์นะครับ เราจะไปเช็คในส่วนที่เรียกว่าไม้บรรทัดนะครับ ให้ไปที่เมนู View ครับ จากนั้นจะเห็นว่าในส่วนที่เป็น Rulers ตัวนี้ได้เช็คแล้วนะครับ ถ้าหากส่วนนี้ได้ติ๊กเครื่องหมายถูกไว้แล้วก็คงสภาพไว้นะครับ จากนั้นให้ติ๊กคำว่า snap นี้เพิ่มครับ ต่อไปนะครับเราจะไปใช้เครื่องมือไม้บรรทัดด้านข้างครับ ให้คลิกแล้วลากข้ามมาแบบนี้เลยครับ โปรแกรมก็จะทำการล็อกในส่วนที่เป็นตรงกลางไว้ให้เรานะครับ จากนั้นปล่อยเลยครับ เราจะเห็นเส้นสีเขียวแบบนี้นะครับ คราวนี้ให้ไปที่เครื่องมือ Rectangle ด้านซ้ายครับ เลือกเครื่องมือด้านบนสุดตรงนี้นะครับ จากนั้นทำการแบ่งครึ่งเลยครับ คลิกแล้วลากแบบนี้ครับ หลังจากแบ่งครึ่งแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้สร้าง layer ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งฉบับครับ คลิกเพื่อสร้าง layer ใส เราจะได้ layer ขึ้นมาหนึ่งฉบับแบบนี้นะครับ จากนั้นให้สังเกตว่าในกล่องสีด้านล่างของเรานั้นได้เป็นสีดำนะครับ ถ้าหากนี้เป็นสีดำอยู่แล้ว เราก็แค่ใช้คำสั่งจากคีย์บอร์ดนะครับ ให้กด Alt ค้างไว้แล้วกด Delete ที่คีย์บอร์ดครับ เห็นได้ว่าเราได้สีดำครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปให้กด Ctrl D หนึ่งครั้งครับ ส่วนที่เราเลือกไว้ก็จะหายไปนะครับ จากนั้นจะเป็นสีเขียวตรงกลางที่เราจะต้องลบออกนะครับ ใช้คำสั่งที่คีย์บอร์ดอีกครั้งครับ กด Ctrl H ที่คีย์บอร์ด เส้นนั้นก็จะหายไปแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็พร้อมที่จะใส่ตัวหนังสือแล้วครับ
Yes.
ก่อนอื่นเราก็จะมาเลือกเครื่องมือนะครับ ไปที่เมนูด้านขวาแล้วเลือกเครื่องมือแบบนี้ครับ จากนั้นให้เลือกฟอนต์ครับสำหรับตัวอย่างนี้ผมได้เตรียมฟอนต์ที่เรียกว่า American Captain ไว้นะครับ เราได้ดาวน์โหลดมาจาก dafont.com นะครับ จากนั้นให้สังเกตดูในส่วนของ Setting ต่างๆนะครับ ผมได้ตั้งขนาดของฟอนต์ไว้ที่ 72 point นะครับ ความคมชัดอยู่ที่ Sharp ในส่วนของการวางตัวหนังสือนั้นผมได้เลือกช่องขวาสุดนะครับ เนื่องจากว่าตัวหนังสือของเรานั้นอยู่ด้านซ้ายของภาพ เพราะฉะนั้นเราถึงจะเลือกช่องขวาสุดของการวางตัวหนังสือนะครับ จากนั้นให้เลือกสีครับ ตัวอย่างนี้ผมจะใช้สีขาว เมื่อทำการ setting เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะทำการพิมพ์ได้ครับ เลือกตำแหน่งนะครับ ผมจะเลือกตำแหน่งบนสุดแบบนี้ครับ คลิกแล้วทำการพิมพ์2แถวก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำการพิมพ์2แถวแบบนี้แล้ว เราจะทำการไฮไลท์และเราจะเลือกขนาดและความช่องและช่องว่างของตัวหนังสือนะครับ ให้ไปที่ Windows ครับ จากนั้นเลือก Character แบบนี้ครับ เราจะได้กล่องเมนูขึ้นมาปรับนะครับ ให้สังเกตในมุมขวาบนนะครับ เราสามารถที่จะคลิกแล้วลากแบบนี้ครับ ตัวหนังสือก็จะปรับขนาดและความห่าง ขออภัยครับ ปรับความห่างนะครับ อย่างนี้ครับได้ตามใจชอบนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ผมจะปรับให้ชิดหน่อยนะครับ เมื่อได้ระยะที่พอใจแล้ว ก็สามารถพิมพ์ต่อได้ครับ กลับมาคลิก แล้วทำการพิมพ์ต่อได้เลยครับ สำหรับการพิมพ์นั้น ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะพิมพ์ไว้แค่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการขยายตัวหนังสือครับ ให้ไปที่เครื่องมือ Move Tool นะครับ หลังจากคลิกที่ Move Tool แล้วเราจะปรับอีกนิดหน่อยครับ ไปที่เมนู View ก่อนครับ คลิกที่ View นะครับ แล้วลงมาที่ Snap อย่างนี้ครับ เราจะต้องยกเลิกในการ Snap นะครับ คลิกเพื่อยกเลิก Snap ครับ จากนั้นเราสามารถที่จะใช้เครื่องมือ Free Transform โดยการกด Ctrl T ที่คีย์บอร์ดนะครับ คราวนี้กด Shift ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดแล้วทำการขยายได้เลยครับ ทำการขยายได้ตามใจชอบนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ผมจะทำให้ตัวหนังสือและ ใบหน้านั้นมีสัดส่วนที่เหมาะสมกันนะครับ ตัวหนังสือด้านล่างนั้นจะอยู่ที่ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้คลิกเครื่องหมายถูกด้านขวาครับ เราก็จะได้ตัวหนังสือออกมาในลักษณะนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำให้ตัวหนังสือนั้นโปร่งใสนะครับ เราจะใช้คำสั่งจากคีย์บอร์ดด้วยการกด Ctrl ค้างไว้นะครับ จากนั้นให้คลิกที่ตัว T นี่ครับ เห็นว่าโปรแกรมได้สร้าง selection ไว้นะครับ จากนั้น ปิด layer ด้านบนก่อนครับ ปิด layer ที่ดวงตาแบบนี้นะครับ กลับมาคลิกที่ layer ขาวดำตัวนี้ครับ คราวนี้เราจะคลิก delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ กด delete ที่คีย์บอร์ดครับ เห็นว่าตัวหนังสือนั้นได้มองทะลุแบบนี้แล้วนะครับ
Wow.
หลังจากเสร็จสิ้นในการทำงานนี้แล้วเราก็จะใช้คำสั่ง Ctrl D ที่คีย์บอร์ดครับ เราจะได้ภาพออกมาในลักษณะนี้นะครับ เห็นได้ว่าตัวหนังสือนั้นยังมีบางส่วนที่อ่านยากนะครับ เราจะต้องทำการตกแต่งเพิ่ม ในบางตัวอย่างนั้นถ้าหากภาพออกมาแล้วดูดีแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวอย่างนี้เราจะต้องใช้เครื่องมือ Dodge Tool มาทำการตกแต่งเพิ่มนะครับ ให้คลิกที่ layer รูปภาพครับ จากนั้นไปที่ Dodge Tool ด้านซ้าย คลิกเลือก Dodge Tool ตัวนี้นะครับ ปรับในส่วนบนของ Dodge Tool ให้เป็น Shadow นะครับ จากนั้นขยายแปรงขึ้นมานิดหน่อยครับ เลือกแปรงครับ ผมจะขยายแปรงขึ้นมาแบบนี้นิดหน่อยนะครับ ทำการคลิกในส่วนที่เป็นตัวหนังสืออย่างนี้ครับ คลิกแล้วลากอย่างนี้ครับ จะเห็นว่าตัวหนังสือนั้น กลับมาอ่านได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากเราทำ เราสามารถที่จะคลิกน้อยหรือมากตามแต่จินตนาการนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ผมจะทำไว้ในระดับนี้นะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่สนุกและให้จินตนาการกับการทำงานนะครับ เราสามารถที่จะใส่คำพูดที่แตกต่างไปจากนี้ได้นะครับ เอาละครับ ขอให้สนุกกับการแต่งภาพด้วย Photoshop พบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปครับ